ซ้ายขวาว่างยาวเลยครับซ้ายขวายาวเลย สวัสดีครับ ผมนายสุจินต์ สร้อยสุวรรณครับ ที่นี่คือเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของผมครับ ผมมาเป็นรปภที่นี่ได้ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ อยู่ๆจะไปรปภถึง สิบเจ็ด ปีนี่คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ คิดว่าร่างกายยังไหวอยู่ครับ อีก สิบ ปีนี่ยังไหวอยู่ครับ สมัยก่อนผมเป็นเสือพราน แล้วก็เปลี่ยนจากเสือพรานมาเป็นทหารพราน สิบ ปีครับ หลานพามาสมัครงานที่นี่ครับ ผมมั่นใจว่าทางบริษัทต้องรับผมเป็นรปภแน่นอนครับ เพราะว่าบริษัทนี้ต้องการกำลังพลแล้วก็มีความมั่นคง การที่มาเป็นรปภนี้ปัจจัยที่หนึ่งเราต้องซื่อตรงต่อหน้าที่ครับ อันดับสองเราต้องรักวิชาชีพของตัวเองครับ สามเราต้องไม่เสพยาเสพติดครับ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราไม่พร้อมต่อหน้าที่คำว่ารปภนี่มาจากพนักงานรักษาความปลอดภัยครับ เราจะต้องทำให้เจ้าหน้าที่เขาเชื่อมั่นในตัวเราเองครับ ว่าเราสามารถคุ้มครองดูแลเขาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถและทรัพย์สินของบริษัทด้วยครับ ทุกวันนี้ชีวิตผมมั่นคงกับหน้าที่การงานครับ ตลอดชีวิตผมทำงานรปภมา สิบเจ็ด ปี ผมก็ส่งเสียลูกเรียนจนจบ แล้วก็ส่งเหรียญเรียนครูจบครับ จากเงินที่ได้จากรปภนี่แหละครับ เงินเดือนถามว่าพอใช้ไหมเหลือครับ ทุกวันนี้ผมก็มีเงินเก็บหลายแสนครับ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เสเพเราไม่ได้เที่ยวครับ เพื่อนผมมีครับ แต่ว่าผมไม่สังสรรค์ผมไม่ดื่ม ผมก็ภูมิใจตัวเองครับว่าเรามีงานทำมีเงินเดือน มีฐานะที่ว่ามั่นคงครับ เพื่อนก็มองผมไม่รังเกียจครับ ถ้าเรารักในหน้าที่นี่เราก็ไม่ต้องไปอายใคร ถ้าอายก็คงมาอยู่ไม่ได้สิบเจ็ดปีครับ ถ้าร่างกายไหวก็ทำไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่เราเต็มใจทำงานไปเรื่อยๆ หน้าที่ของผมแต่ละวันผัดกลางวันก็อีกแบบหนึ่งผัดกลางคืนก็อีกแบบหนึ่ง จริงๆที่นี่รถเข้าออกทั้งวันเป็นร้อยคันครับ ก่อนที่ผมเป็นรปภนี่ทางบริษัทจะอบรมให้ผม ห้า วันครับ มีการฝึกดับเพลิง ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ครับ แล้วก็นำความรู้นี่มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่เราเป็นเป็นรปภครับ ผมอยู่ที่นี่มา สิบเจ็ด ปี ทางบริษัทดูแลเราดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการไม่สบาย หรือว่าปัญหาส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือเจ้าที่จะคอย take care หรือดูแลเราสอบถามเราอยู่ตลอดครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆแล้วน้องๆที่อยากมาเป็นรปภให้มาเป็นรปภที่นี่ครับ เพราะว่าสวัสดิการดีมากๆครับ แถมมีเงินเก็บด้วยครับ ไม่เคยคิดที่จะลาออกครับ เพราะว่าบริษัทก็เหมือนบ้านผมหลังหนึ่งครับ เพราะอยู่ที่นี่มานานความผูกพันกับผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานครับ จะให้ผมออกไปไหนครับ เพราะที่นี่คือบ้านหลังหนึ่งของผม